เหนื่อยจังเลย มีน้ำไหมเนี่ย เหนื่อย น้ำไม่ไหวแล้ว
อีน้องดีเจทำไมกินอย่างนั้นล่ะ แก้วก็มี คนอื่นเขาจะกินต่อยังไงล่ะเนี่ย
หิวน้ำ
อย่างนี้สิ very good I am the jungle I eat the pizza มัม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 
พ่อครับผมขอตังค์หน่อย
อ่ะนี่เอาไป เอ้า ให้ตังค์ไม่ขอบคุณไม่สวัสดีอะไรเลยเนี่ยแบบนี้ไม่ควรทำนะครับ มัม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 
พ่อครับผมขอตังค์หน่อยครับ
อ่ะขอตังค์เหรอลูกอ่ะนี่เอาไป
ครับ
โอ้โหมารยาทงามแบบนี้ควรทำนะครับอาพี่ เดี๋ยวดูพี่กินข้าวไปก่อนนะน้องยังกินไม่ได้ เฮ้ย น้องดีเจ
อะไรอ่ะ
ใช้ช้อนตัวเองตักทำไมช้อนกลางก็มีเนี่ยแบบนี้ไม่ควรทำนะครับ
แกงอร่อยจังเลยอ่ะ
อย่างนี้สิใช้ช้อนกลางในการตักกับข้าวเนี่ยคือสิ่งที่ควรทำ very good
อิ่มแล้ว เอ้า จานเพียบเลย อ่ะไม่เป็นไรวางเอาไว้เดี๋ยวแม่ก็มาล้างเอง อิ่มจังเลย เฮ้ย ทำไมจานเยอะแบบนี้อ่ะแล้วแม่ยังไม่ล้างอีกเหรอเนี่ย อ่ะไม่เป็นไรล้างให้แม่ก่อน ได้เวลาอาบน้ำแล้ว งั้นก็อาบน้ำดีกว่า เคถอดแล้วนะ กางเกงนี่ก็เหมือนกัน เฮ้ยไปอาบน้ำให้สบายใจดีกว่า
เฮ้ย นี่มันเสื้อผ้าดีเจนี่นะ ทำไมถอดทิ้งเพ่นผ้าอย่างนี้เนี่ยตะกร้าก็อยู่ตรงนั้นเฮ้ยจริงๆเลย เด็กคนนี้นี่ แบบเนี้ยไม่ควรทำนะครับจำไว้ ใช่ไหม
ได้เวลาอาบน้ำแล้ว งั้นก็อาบน้ำดีกว่า อ่ะโอเคแค่นี้น่าจะได้แล้ว
อย่าลืมกดติดตามแล้วสั่นกระดิ่งในช่องคิดดีทีวีด้วยนะครับ